สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับหมู่เฮาอีกแล้วคือเก่ากับอุดรวันที่หกใช้ชีวิตวันที่หกอยู่ที่อุดรพี่น้องมื้อนี้สิมาหาของอยู่ของกินกลับไปกินกรุงเทพเด้อมื้อนี้ของกินบ้านเฮาหวดไปเบิดโลดหวดเทิงใบเทิงดอกเทิงหมากหวดเบิดมื้อนี้ลำดับแรกลงใส่ด่างเอาปลาไปกินก่อนนี่ปลาตะเพียนแม่ใหญ่ๆทอฟ้ามื่นแล้วพี่น้องเฮ็ดส้มปลาไปไว้กินโดนๆมื้อนี้มีแต่ตู้ไข่ๆท้องใหญ่ๆบ่อยากสิพากดอกสองหมกสามหมกได้กินสองคาบสามคาบอร่อยบู๊ยนี่คู่ไก่ปลดตัวใหญ่ๆแต่ห้องกาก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 อยู่มีแต่เสียงผู้เดียวขับซาอยู่พี่น้องเอาลงถังเลยได้แต่ว่าปลดออกจากด่างบ่ทันได้อยู่ <laughs> ปลดได้อยู่สองตัวดอกหมู่ปลดเบิดด่างแล้วหน้าตาซีเรียสทรงซีเรียสเด้เพิ่นปลดปลา นี่ได้เกือบทั้งสีหนึ่งพี่น้องได้หลายหลายอันนี้แหวนเพชรนักเฮ็ดเมนูปลาส้มหรือว่าส้มปลาตะเพียนบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเฮ็ดไว้เฮ็ดแล้วก็มันแช่ฟรีซไว้กินโดนๆเนี่ยกินยามใดก็ออกมาละลายน้ำเอาไปทอดนี่ปลาพ่อเลี้ยงไว้ในสาปลาตะเพียนพ่อได้อยู่ได้กินอยู่ปลาตะเพียนปลานิลแต่ว่าปลานิลบ่มาติดดอกแต่ปลาตะเพียนดากลางรอบแรกนี่เก็บเกือบบ่ทันขาวอากลากพุ่นนะแม่แม่ใหญ่ๆติดรอบสองรอบสามมามิดจัดได้รอบเดียวพุ่นนะเองเป่งอ่างป่างอยู่มีแต่ไข่ได้เต็มท้องอยู่ไข่ก็สร้างเถอะว่าเฮาก็บ่ค่อยมักปานใดนี่ในในถุงนี่ซอยกันปลดคักก็อย่างนี้เนี่ยพี่น้องเสื้อแดงพุ่นเด้ย่านแต่เขาบ่ว่าอันนี้เสื้อแดงซองเสื้อแดงเทิงปลดเทิงเล่นน้ำม่วนกู้ดำพุดดำว่ายอยู่นั่นล่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเพิ่นพ่อแม่ใหญ่ถึกใจคักกอดไว้ปลดก็บ่เป็น <laughs> มาเร็วๆมาเร็วๆมาเร็วๆมันสิหลุดมือกูมาเร็วๆว่าซั่นนี่ปลดออกมาแล้วพี่น้องปลดบ่ปลดก็สีกด่างพุ่นคุณนายเพิ่นน่ะย่างประเจิบประเจยงามอยู่ผู้เดียวอยู่ขอบสาถ่ายแว่นบรรยากาศปากแดงอ่องต้องพุ่นน่ะอันนี้ก็สิใส่ด่างแล้วเราสิมาทำการคั่วปลาเด้อพี่น้องสิได้มันแล้วเลยอย่ามันเน่าเพราะว่าปลาเนี่ยเอาขึ้นน้ำมาแล้วเอาขึ้นน้ำมาแล้วมันเอาไว้บ่ได้โดนถ้าบ่ได้ฟิตน้ำแข็งไว้อันนี้คือเฮ็ดแบบเป็นๆเลยเนื้อมันจะได้แข็งๆถ้าปล่อยมันเน่าปล่อยมันตายนี่เนื้อมันสิเหลวพอเฮาเฮ็ดส้มปลาไปแล้วมันก็สิเน่าไว้เก็บไว้โดนบ่ได้กำลังเตรียมวัสดุอุปกรณ์เพื่อสิกินข้าวเที่ยงขึ้นมาจากสาแล้วหิวข้าวหลายคู่ไก่ก็สิทำการตำบักหุ่งพริกหาหน่วยพริกหาหน่วยนี่อยากสิบอกว่าเผ็ดคักเด้อพี่น้องบักหุ่งก็หน่วยเท่ากำปั้นนี่ล่ะหาหน่วยใหญ่ก็บ่มีบักหุ่งหนาแรงหายากหากินยากเฮาก็สิมาตำบักหุ่งด้วยน้ำปลาร้าคำแพงแซ่บนัวอร่อยขั้นตอนการตำบักหุ่งบ้านเฮาก็ง่ายๆใส่บักเขือเครืออันนี้บ่แม่นบักเขือเลนนะพี่น้องเขาเอิ้นว่าบักเขือเครือบ้านเฮาเอิ้นบักเขือเครือใส่ตำบักหุ่งนัวนัวเด้อพี่น้องนี่อันนี้ก็ผักซีเก็บอยู่สวนเฮานี่ล่ะแล้วก็ผักขาเก็บมาแตะบ้านเขาว่าผักขาเก็บมาหลายแท้ลาวมาฮอดห่างฮอดเงาว่าซั่นห้วยลาวมาเบิ่นหลานได้กินได้ก็กินกินบ่ได้ก็ดึกถิ่มเข้าป่า นี่ซิมแล้วก็แซ่บๆแล้วเนี่ยบางไข่ปลานี่เป็นส่วนหนึ่งเด้อพี่น้องหมกไปแล้วครึ่งนึงนี่อันที่หมกแล้วกับอันบ่ทันได้หมก เบิ่งใส่เฮาซิมเฮาก็บ่ค่อยมักปานใดดอกแต่ว่าก็ซิมซิมซิมว่าซั่นอันนี้คือสองตัวนี่คือเผาปลาเผาปลากินสดๆเดี๋ยวสิบอกว่าเนื้อมันหวานหวานไข่อยู่ถ้วยก็บ่พอเต็มท้องอีกนี่ซุ่มกันกินข้าวปลากินข้าวทงกินข้าวไร่ข้าวนาแซ่บแซ่บนี่นี่นี่พากันไปกินข้าวปลาว่าซั่นไปนาว่าซั่นตำบักหุ่งแคบหมูปลาเผา หมกไข่ปลา ส่วนซานส่วนซานมือสูงเซงสูงเซงกินข้าวแล้วนอนเอาแห้งจักน้อยกำลังสินอนหลับหมดกระจอหมดคันหลายหลายแม่ก็ว่าแดดอ่อนละเด้อแดดอ่อนละเด้อมามาหาเก็บของฝากเด้อว่าซั่นเก็บของเมื่อเมื่อกินกรุงเทพเด้อว่าซั่นทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งไก่เก็บสามคนสี่คนมองไม่เห็นบักพริกแดงจึ้งคืงอยู่เอิ้นเธอโคกไว้ไว้ไว้เธอเธอมาทายฉันแน่บักพริกหน่วยใหญ่ใหญ่หน่วยแดงแดงมา ไก่ก็เก็บบักเขือเก็บบักเก็บบักเขือกะทั้งเก็บทั้งคันเก็บไปแน่ก็ปวดขี้โอ้ยบ่เป็นแต่แล้วง่ายดอก อันนี้ก็ซอยก็เก็บได้เอาสีแดงสีเขียว แยกไปได้แยกถุงแยกมาแตะพุ่นละอันนี้คือพริกจินดาแดงอันนี้ก็คือพริกพริกกะเลืองกะเลียง <laughs> แล้วก็สินี่แนวนางมักผักอีตูกินกับขนมเส้นใส่ต้มใส่แกงแล้วก็กินฮอดกับตำบักหุ่งได้ล่าสุดผักอีตูกินกับตำบักหุ่งว่าซั่นก็แซ่บของนางอยู่เหมือนทาเก็บตำบักหุ่งเอิ้นเก็บผักอีตูเพิ่นไปตัดตองมาเพิ่นว่าเอามาห่อแล้วค่อยบ่เหี่ยวพุ่นเด้ อืมให้มาตัดผักก็บ่ได้ย้อนดอกพี่น้องตัดผักก็บ่ขาดงัดหน้างัดหลังอยู่บ่มุมแม่คือเก่านี่เบิ่งบ่คือบ่คือเบิ่งเราตัดโกดทีเดียวงัดกืดกืดกืดออกมาแกะแกะใบใบผักกรอบกรอบแกะขวกกวกขวกออกที่บ่แกะบ่แกะออกเบิดนี่คืออย่ามันเหี่ยวเอาห่อไว้จังซี่นี่มันสดอีหลีเด้ฮอดกรุงเทพนี่มันทันได้เหี่ยวอยู่พี่น้องนี่เราก็ตัดให้หลายหัวเติบเต็มสอบปุ๋ยพุ่นล่ะผู้ตัดก็ตัดผู้แกะก็แกะผู้ทายก็ทายผู้แบกก็แบกเอาเอาลงไปพุ่นวางเรียงกันว่ามันนั้นกะหล่ำย่อมๆนี่เองมีแต่หัวใหญ่ๆหัวละโลกว่าพุ่นน่ะแล้วตัดสิแม่นอันปอบตัวใดดอกไปลักบักอือแล้วพากันทานลงคลิปนี้ที่ใดบูเขาก็เลยหัวแล้วมีบักอือไปลักบักอือเกลือมันบ่ได้มากินพี่น้องต่างๆก็อยากซอยเขาแลน้ำเขาแลบลิ้นแลบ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 น้ำลายฟูมปากฮ้อนหลาย อันนี้คุณยายเค ยายเคนี่เก็บของซอยเก็บใส่กระสอบนี่ล่ะกระหล่ำได้กระสอบนึงถอยดากรถใส่เลยได้บ่เต็มกระบะบ่เมื่อว่าซั่นบักเขือก็กระสอบนึงอันนี้ก็มากวนเอาผักแป้นหรือว่ากุ้ยช่ายนั่นแหละเองพี่น้องสิมามาใส่ผัดไทยเพิ่นว่า อยู่พี่นั้นหากินยากผักแป้นน่ะลางเทื่อก็ได้เอาผักหอมมาอั่นผัดแทนก็พอทดแทนกันได้อยู่ นี่ล่ะที่เด็ดของแท้นี่ของแท้บักเขือเครือ บักเขือเครือตำบักหุ่งนัวนัวนี่ซิมึงดูเธอว่าซั่นเก็บไปนำซิมึงดูเธอว่าซั่น ซิมึงก็บ่สมบันเด้ล่ะก็หอมๆคือบักเขือเล่นน่ะล่ะอยู่กับตาไว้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 ไปย่างน้ำโกนกันไว้ไว้ไว้ไปนี่ไปเก็บบักแตงกิ่งนี่หรือว่าแตงไทยบ้านนอกเอิ้นบักแตงกิ่งได้บ่หลายหน่วยดอกมันสิเน่าแล้วอันนี้จังน้อยแล้วก็ฮือแล้วล่ะเราสิลงหน้าแล้วไถหุดหน้าแล้วเก็บไปแน่โอ้ยคันเก็บไปแน่โอ้ยขายอยู่หั่นล่ะบ่แล้วจักเทื่อพี่น้องกระตาน้อยๆเต็มพอดีละอันบักแตงกิ่งอันนี้คือส่วนหนึ่งที่ขนขนมาไปหวดมาทั้งกล้วยสองเครือทั้งผักหอมทั้งข่าตะไคร้ใบมะกรูดกะว่าสิบ่ซื้อเลยไปฮอดกรุงเทพนี่บ่ซื้อหยังเลยพี่น้องอันนี้แหวนเพชรนั่งบอกสู้ไปล้างท้ายเลยเด้อเฝ้าของเพิ่นว่านั่งล้างท้ายอันตกหลุมบัดนึงว่ามันแอวสิหักพุ่นนะตกหลุมหัวซักหัวขวมมาหอนเฮือนก็จัดแต่งแบ่งบ่ายเก็บผงเก็บผักจัดสุดผักสุดนั่นสุดนี่นี่แหวนเพชรนั่นก็เฮ็ดส้มปลาแบ่งหน้าที่กันเด้ อันนี้ก็หน้าที่คัดเลือกบักเขือนี่เอาแบบเอาแบบใดละไก่เออเอาแบบใดละโลดเพิ่นว่าเออเอาแบบใดก็ใส่ๆไปโลดเอาไปฝากเขาเจ้าซะดอกไปจ้าสำหรับการเตรียมของฝากของเฮามันก็จบการจัดของเพียงเท่านี้พ้อกันอยู่กรุงเทพเด้อพี่น้องเด้อแต่เวลาเดินทางแล้วมื้ออื่นสิออกแต่เช้าแต่ตีสี่พุ่นละกะว่าสิออกตีสี่ก็ได้ออกตีห้าพุ่นละตีสี่ไม่มีอยู่จริงเพิ่นว่า